สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างพอก็ยังอยู่กับคุณทอมนะฮะวันนี้เราคงจะอัดกันเป็นสิบคลิป
ใช่
แต่คลิปสั้นๆนั่นแหละ
เสื้อตัวเดิมวิวเดิม เปลี่ยนน้ำหอมไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่คือมาทั้งทีเนาะคุณทอมมาจะกลับเมืองไทยอยู่แล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้มาอัดคลิปกัน
<laughs> ใช่อีกสามสี่วันก็บินแล้ว
เนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในรอบหน้าดูซิว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำคลิปสั้นๆดมน้ำหอมไทยกันครับตัวนี้มาจาก
บ้านไหนครับเนี่ย
แบรนด์ชื่อว่า Sphere's แบรนด์ Sphere's เนาะกลิ่นชื่อ
อืม
Rose Feather ก็ต้องเป็นกุหลาบ
กุหลาบหนังเหรอครับ หรือ
เอ่อ feather feather ขนนก
หรือว่า เท ขนนกอ๋อ
กุหลาบที่ ที่บางเบาเหมือนขนนก
เดี๋ยวขออนุญาตดมผิวตัวเองก่อนนะครับ อืมสเปรย์ดีจัง
ดูซิว่า
เย็น
กุหลาบจะบางเบาเหมือนขนนกไหม
เย็น
พอได้ความพัชชูรี่อ่ะ
ชัด
กุหลาบพัชชูรี่ชัด แต่ไม่หนักนะ
โปร่ง เป็นกุหลาบพาชูรี่ที่โปร่งไม่หนักไม่อึนไม่ทึม
โรมัน
แต่ก็ มีแววว่าจะจะเบา เบาเบาไปเรื่อยๆครับ
ก็ขนนก ตามตามตามชื่อเขา Rose Feather กุหลาบขนนก หรือขนนกสีกุหลาบขนนกกลิ่นกุหลาบ ขนนกสีชมพูก็ได้นะ ขวดนี้น่าจะสามสิบมิลลิลิตร
นึก นึกถึง กลีบกุหลาบที่ถูกโยนขึ้นไปแล้วปล่อยให้มันลอยลงมา
อืม
มันมัน มันเบาเบาไอเทียบความเบาของกุหลาบ เหมือนขนนกในชุดของ ชุดเสื้อผ้าที่มันต้องไปไปลู่ลมแล้วมันมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นกลิ่นที่หอมชอบมากๆมันมีความเหมือน
ดี
metallic saffron นิดนิด
ไม่มากไม่มาก
นิดนิดๆใช่ใช่
แต่เป็นกุหลาบที่เบา ไม่แก่
อืมไม่แก่
และ
ไม่ไม่หวานเชื่อมหยาดเยิ้ม
เท่านะครับ
ไม่แล้วไม่ spice ถ้าเราเทียบกับพวกกุหลาบอื่นๆที่เราเคยดมเนาะ
ไม่อ่อนเยาว์แต่ไม่ชรา เอ่อ
ไว้ทำงาน ได้
สี่สิบบวก
สามสิบก็ได้
อืม
ยังได้อยู่
เหรอ
แกรมแกรมเนี่ย
แล้วแล้วสามสิบฉันใช้อะไรอยู่โอ้
ได้อยู่
สามสิบก็คืออวกาศอยู่เลย
ได้ได้ คือเป็นกุหลาบคือไม่ไม่รู้จะบอกอะไรคือพูดได้คำเดียวว่าเป็นกุหลาบพัชชูรี่ที่สวย
<laughs> สวยเบา
ลงตัว
เออเขาเรียกว่ากลิ่นที่อยู่ในอากาศคือเบา แต่ ไม่ได้จากไปจากผิวอะคิดว่าถ้าถ้าลงผิวอะยังไงก็อยู่กับผิวเราไม่จากไป
ใช่ตัวนี้เป็น Eau de Parfum
แต่ แต่อยู่ไปเรื่อยๆน่าจะมีความหนังขึ้นเรื่อยๆเพราะเนี่ยได้กลิ่นหนังละหนังเริ่มมาละ
ใช่
ผ่านความเบาไปอ่ะมันจะเป็นความหนังแบบ หนังแกะนุ่มๆดึงๆตึงๆนะมีความ
ใช่ เป็นการ
มีความหนังแบบ
ทำกุหลาบให้นุ่ม
อืม
แล้วก็ทันสมัยขึ้นนะแล้วก็ เบา
แพง
สวยสวยจริงๆ
หรูหรา luxury ราคาแพงไหมครับ
พันประมาณพันบวกลบ ของดีนะของดีของดี ก็
แบรนด์
Spheres
บ้านฝรั่งเศสก็มีเกลียดเพราะว่าเธอมาตีราคาพัน
ตัวนี้ เออก็เพราะว่าส่วนใหญ่มันไปอยู่ที่การตลาดไง
ใช่
ค่าโฆษณาต่าง
ถือว่าทำได้ถึงและทำได้ดี
ๆนะฮะ ตัวนี้ Sphere Rose Feather
ใช่ คือถ้าราคาหลักพันนะตื่นเช้ามาฉีดสามสิบสเปรย์แล้วไปออกไปจากบ้านนะไม่ต้องเสียดายเงินเลย
หรือพกก็ได้จริงๆอันเนี้ยพอเคยพกไปแล้วคือขึ้นเครื่องบินตอนเดินทางคือเล็กๆเนี่ยมันพกได้อยู่แล้วก็ฉีดฉีดเติมเติม
อืม เชื่อไหมครับ น้ำหอมที่ผมชอบที่สุดอะ ไซส์สิบกับสามสิบเพราะว่ามันใส่กระเป๋าโยนไปนู่นนี่นั่นอะมันไม่หนัก
มันพกได้ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ แต่บางทีเราก็ต้องซื้อร้อยด้วยนะเพราะเขาทำมาแค่นั้นแต่ถ้าเป็นไซส์ที่แบบไปนู่นไปนี่น่ะสามสิบกับสิบเนี่ย
ดีเลย อืม
ดีสุด เอาไปได้เยอะ
ใช่ สะดวกเติมได้เติมได้เราเป็นสายเติมทั้งคู่
ใช่
เนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกับคุณทอมแล้วก็พอลใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ